ครับก็กลับมาสู่ข้อที่ สิบหก นะครับ มีบัตรหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมายเลขละหนึ่งใบ สุ่มหยิบบัตร สอง ใบครับจำนวนสมาชิกเหตุการณ์ที่หมายเลขทั้ง สอง ใบนั้น รวมกันเป็น หก ตรงกับข้อใดครับ มาดูจำนวนสมาชิกกันมาดูสมาชิกกันก่อนเนาะ สมาชิกครับมีอะไรได้บ้างครับที่รวมกันแล้วได้ หก ครับอาจมีเลข ห้า ใบเนาะอาจจะเป็น หนึ่ง กับ ห้า ก็ได้ หรือ สอง กับ สาม ก็ได้นั่นเองนะครับมีสมาชิกทั้งหมดแค่ สอง ตัวนะครับ ต่อไปครับ สิบเจ็ด ครอบครัวหนึ่งมีลูก สาม คน เหตุการณ์ที่ได้ลูกเพศชาย สอง คนตรงกับข้อใด นะครับ มี สาม คนเนาะหนึ่ง สอง สามนะครับ อาจจะเป็นชาย สอง คนแรกหรือว่า หญิงคนที่ สาม หรืออาจจะเป็น ชายคนแรก ชายคนที่ สาม แต่คนกลางเป็น ผู้หญิง ใช่ไหมครับ หรืออาจจะได้พี่ผู้หญิงนะฮะอยู่คนแรกนะผู้หญิงคนแรกนะครับ แล้วก็ผู้ชายทั้งสองคนเป็นคนที่สองกับคนที่สามก็จะตอบข้อที่ ของสองขอไข่นั่นเองนะครับ ชายสองนะครับ ชายสองแล้วก็ชายสอง ต่อไปครับผม ข้อที่สิบแปดในการโยนเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญครับโฟกัสที่หนึ่งเหรียญนะจำนวนสองครั้งหนึ่งเหรียญสองครั้ง โจทย์ถามว่าอะไรนะครับ โจทย์ถามว่าจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดลองครั้งนี้ตรงกับข้อใดจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ sample space นั่นเองเนาะ sample space ตรงกับข้อใดครับ ครูแบงค์ให้เหรียญออกหัวเป็นตัว H แล้วกันครับ อาจจะออกหัวทั้งคู่ก็ได้ หรืออาจจะออกหัวหนึ่งตัว ก้อยหนึ่งตัว หรืออาจจะเป็นก้อยแล้วก็หัว หรือไม่ก็อาจจะเป็นก้อยทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ วิธีนะครับ สี่ แบบ ต่อไปครับข้อที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า สุ่มหยิบไพ่หนึ่งใบครับจากสำรับ จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่จะได้ไพ่หมายเลขเจ็ดและเป็นไพ่โพแดงตรงกับข้อใด สังเกตคำว่าและครับ และก็คือต้องเป็นจริงทั้งสองแบบนะ ก็คือได้หมายเลขเจ็ดด้วย แล้วก็ได้โพแดงด้วย ก็คือเจ็ดโพแดงนั่นเอง เจ็ดโพแดงในไพ่หนึ่งสำรับครับมีกี่ใบครับ มีแค่หนึ่งใบนั่นเองนะครับ ก็ตอบข้ององูครับผม ต่อไปครับข้อที่ยี่สิบ ทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกัน จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ผลรวมของแต้มลูกเต๋าทั้งสองไม่เกินห้ามาดูไม่เกินห้ากันดีกว่า ไม่เกินห้านี่มีอะไรบ้างครับ ไม่เกินห้า ห้าได้ไหมครับห้าก็ได้ใช่ไหมฮะ หรือผลรวมของแต้มเป็นสี่เป็นสามหรือเป็นสองหรือเป็นหนึ่งได้ไหมหนึ่งไม่ได้เนาะลูกเต๋าลูกหนึ่งต่ำสุดก็หนึ่งแต้มแล้วสองลูกยังไงก็รวมต่ำสุดก็สองแต้มนะครับเนี่ยฮะถ้าลูกเต๋าทั้งสองแต้มเป็นหนึ่งทั้งคู่ มันยังได้แต้มต่ำสุดเป็นสองเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฮะรวมกันแล้วได้สามมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีหนึ่ง สองแล้วก็สอง หนึ่งถูกไหมครับ รวมกันได้สามถ้ารวมกันได้สี่ล่ะ รวมกันได้สี่ก็จะมีหนึ่ง สาม สอง สองแล้วก็สาม หนึ่งนั่นเองนะครับ รวมกันได้ห้าล่ะ เป็นหนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สองหมดยังครับ แล้วก็สี่ หนึ่งนั่นเองอ้าวรวมทั้งหมดครับ อันนี้แหละนะครับ สิ่งที่โจทย์สนใจหรือว่า E ของเรานะครับ รวมทั้งหมดกี่วิธีครับเนี่ย N E อันนี้คือ N E นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ แบบสิบวิธีนั่นเองนะครับสิบวิธี เพราะฉะนั้นครับ หาความน่าจะเป็นเนาะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ครับ ส่วนด้วย เอ็น เอส นะครับ ก็คือ สิบ ส่วน สามสิบหก นั่นเองครับ ยังจำได้ใช่ไหมฮะทอยลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันจำนวนของ sample space เป็น สามสิบหก นะครับ N E เท่ากับ สามสิบหก นั่นเองจำได้เนาะ